ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเดี๋ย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 ว โอ้ใจร้อนใจร้อน นี่ออกมาแล้วมาครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่อง นี่นะครับปลากัด <laughs> เอามาแกะกล่องกันมา ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  นี่คนนี้เจ้าของมัน โอ้ย มันเป็นปลากัดอะไรนะ เฮ้ยดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเดี๋ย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 ว โอ้ใจร้อนใจร้อน นี่ออกมาแล้ว มันก็จะเป็นปลากัด นี่เดี๋ยวมาแกะให้ดูข้างในมันเป็นยังไงเดี๋ยวเอามาใส่ขวดดู เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่ใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับลายธงชาติไทยเลยตัวนี้ โอ้สวยงามมาก อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ป๋า
ให้หันข้างหน่อยตัวนี้ ไหนอะ นี่ นี่ ลายธงชาติไทยนะครับคู่ผู้เมีย โอ้ยโอเคจบการรีวิว นี่สวยไหมสวยไหม สวยไหม ไม่ ใส่ในนี้ก่อนนะครับปรับอุณหภูมิน้ำก่อน